สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับผมพายุ เขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยครับ เอาเข้ามาพบพ้อกับวิถีบ้านๆ อีสานบ้านเฮาคือเก่านะครับ ตอนค่ำยามแลงนะครับ ตะเว็นเริ่มสิตกดินนะครับ ผู้เฒ่าก็ไล่ควาย ต้อนควายเข้าคอก ลงกินน้ำกินในเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือวิถีอีสานบ้านเฮาครับ วิถีบ้านๆ อีสานบ้านเฮา ในฤดูหน้าหนาว เริ่มเข้ามาเยือน ลมก็แฮงครับ ในฤดูเกี่ยวข้าว ในคอกก็เตรียมด้วยตอฟางข้าวใหม่ๆ นะครับ ควายก็สิเริ่มเข้ามาในคอกกินน้ำ แมบน้ำแล้วนะครับ ก็สิเข้าคอกกินตอเฟืองในคอกอีกนะครับ นี่คือวิถีบ้านๆ อีสานบ้านเฮา ฝากพี่ต้อนน้อง ฝากส่งบรรยากาศยามแลงๆ เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่ให้น้องในฤดูหนาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเฮามันหนาวแล้วนะครับ มาเริ่มสิเข้าคอกแล้ว ควายก็ได้ เข้าคอกกินน้ำกินในกินตอเฟืองตัวว่าที่นี่นะครับ นี่คือวิถีอีสานบ้านเฮาคือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ส่งต้อนให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับ นี่ผู้เฒ่าเพิ่นก็ไล่ควายเข้าคอกมาแล้วนะครับ เอาเข้าคอก เข้าคอกมาหากินเฟืองนะครับ ตอเฟืองก็เตรียมไว้ให้กินอย่างล้นหลามนะครับ เพราะว่าเข้าสู่ฤดูการเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เข้าสู่การฤดูเกี่ยวข้าวแล้ว นี่ครับ นั่นแหละพี่น้อง ส่งบรรยากาศเป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อครับเด้อ สุผู้สุคน ผู้ใดที่เคยพบเคยเจอนะครับ ในวิถีอีสานบ้านเฮาแบบนี้ก็ส่งกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับ เข้ามาเพิ่นก็ยังมากินน้ำอยู่ในคอกนะครับ กินตอเฟืองเด้อบัดทีนี้ กินตอเฟืองแล้ว แล้วก็พุ้นละ มื้ออื่นพุ้นละออกล่ามอีกคือเก่านะครับ เอาตามวิถีเฮานั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าถอยหลังให้คนเหยียบ ตายให้ตายหน้าพุ้น ให้คนเอิ้นว่าหาญเนาะพี่น้องเนาะ เอาฝากบรรยากาศลมหนาวๆ บรรยากาศตอนค่ำยามแลงให้พี่ให้น้องส่ำนี้ซะก่อนครับ มื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ผมพายุเขยภูไทเขาวงขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ